ขอบคุณนะคะ <chuckles> หัวเราะ ถูกใจใช่ไหม <chuckles> ถูกใจใช่ไหมหัวเราะ <chuckles> ข่อยอาบแล้วจ้ะอุ้ยวันวันนี้เห็นไหม วันนี้ดาไลพี่อาบน้ำแล้ว <chuckles> <laughs> เออ เดี๋ยวหนูไปลบคอมเมนต์ของเขมรก่อนนะ เมื่อคืนในช่องพี่เขาก่อนนะ งานลอยกระทงดิ้นกันสุดๆเลย ฮะ อะไรคะ เดี๋ยว เดี๋ยวหนู เดี๋ยวหนูไปลบคอมเมนต์ ของเขมรก่อนนะ เมื่อคืนในช่องพี่ พี่เขาก่อนนะงานลอยกระทงดิ้นกันสุดๆเลย ค่ะน้องมีแหงจังพี่งงค่ะ พี่ไม่เข้าใจขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องมีแหงจังมากนะ ขอบคุณมากนะคะ อย่าหัวอย่าหัว <chuckles> ไปแล้วไปแล้วบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะนกขอบคุณพี่ชายพี่สาวมากนะคะ มาช่วยน้องทุกวันเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ แล้วเจอกันนะคะพี่จ๋า ขอบคุณค่ะบ๊ายบายนะคะบ๊ายบายกันนะคะโบกมือทุกคนนะคะนกขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากนะคะอ๋อเขียนครบแล้วใช่ไหมนกขอบคุณมากมากเลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ นกขอบคุณป้าแมว ขอบคุณฮีโร่อดูมอน ขอบคุณปู่จงน้องไอดีพาถามขอบคุณคุณคิมจอมเมิน ขอบคุณพ่อน้องป๊อป ขอบคุณพี่มุ่งมั่น ขอบคุณพี่สาคร ขอบคุณกระทงหลงทางหาคู่ไม่เจอ <chuckles> ขอบคุณน้องวิวิจำเหนือ ขอบคุณลูกสาวพ่อกระท่อม ขอบคุณพี่ชมแอ ขอบคุณพี่สุรชัย ขอบคุณแม่อ้อย ขอบคุณน้องแบงค์ ขอบคุณพี่เสรี ขอบคุณพี่สมใจ ขอบคุณพี่มะหมี่ ขอบคุณเอ่อพี่ดาจริงใจ ขอบคุณ เอ่อ น้องมีแฮงจัง ขอบคุณพี่ธีรพงศ์นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีมาให้นกนะคะ ขอบคุณผู้ที่นกไม่ได้เอ่ยนามนะคะ ขอบคุณผู้ที่ชมย้อนหลัง ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มีให้นกในเช้านี้นะคะ พี่ดาบ๊ายบายค่ะ พี่ดานกขอบคุณพี่ดามากนะคะ ขอบคุณพี่รัก ขอบคุณพี่สมใจ ที่รักโทรกลับด้วย ไม่ใช่ไปแล้วหรือ <laughs> ที่รักไม่โทรกลับก็โทรไปหาที่รักสิคะ อืม ที่รัก ที่รักสมใจไม่โทรกลับ พี่ก็พี่รักก็โทรไปเลย เออ เราเป็นชายแมนแมนโทรไปหาเลย ดาริ่งของตัวเองน่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะ love love ทุกคนนะคะ อ้าว พี่ยุทธ <laughs> สวัสดีครับ น้องนกเอี้ยงแวะมาส่งกำลังใจให้ครับ ขอบคุณค่ะพี่ยุทธ สวัสดีค่ะ <laughs> โอเคนะคะพี่ยุทธ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะพี่ยุทธ จอบยูจอบยูพักแล้วไม่ว่างพิมพ์ อ๋อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะพี่ยุทธ สวัสดีค่ะ กาแฟค่ะ เสิร์ฟกาแฟค่ะ ขอบคุณนะคะพี่ <laughs> ขอบคุณในไลน์เด้อไอ้ที่ลงมาให้น้องรู้ว่าพี่มาขอบคุณนะคะ